ซู ซู ทำไมวะ ซู ซู ถ้าบูโน่ล่ะ
นี่ตั้งแต่เขาเป็นศิลปินอะ ตั้งแต่บูย่ามาน่ะ
อะไร
ก็คือไม่เดี๋ยวนี้ไม่ทำตลกไม่อะไรเลยนะมันคีบลุกอะ
ไม่ใช่ทุกคนทุกคนขอเล่าให้ฟัง
คีบลุกอะ
พี่นิกกี้อ่ะคือเขาชอบร้องเพลงคือเพลงโกโกวาดังมากใช่ไหมโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่อยู่ดีนางก็บอกว่าพี่อยากทำเพลงนี้โกโกคืบ
ใครขอเข้ามาเมสลันขอเข้ามาในวิดีโอ
ฟังเขาเล่าก่อน
อ่ะโอเค
พี่นิกกี้ก็เลยจะทำเพลงโกโกคืบทุกคนว่าเพลงโกโกคืบเป็นยังไง
ก็โกโกวามันยาวไปไงก็เลยเอาโกโก้คืบดีกว่า
เพลงโกโกคืบเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้หนูไปร้องเพลงโกโกคืบเป็นภาษาใต้แล้วหนูก็เลยบอก
พี่บ้าวพี่บ้าว
พี่เบาพี่เบาเลย
พี่บ้าวน้องสาว
น้องอยากได้ชื่อโกโกคืบ
ในแหละชุดโกโก้คืบที่น้องสาวอยากได้
โกโกคืบ ได
้
ใช่เขาก็เลยจะให้หนูไปพูดนี้ไปเรื่อยหนูก็เลยบอกว่าคิวไม่ว่างค่ะ
ผมขอคิวเขาถ่าย MV ล้อเลียนโกโกวาชื่อโกโก้คืบ จะเป็นภาษาใต้ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็ยอมแหละเพราะเป็นสมัยก่อนเขาก็ ดาราก๊องแก๊งอะที่เราเจอ
ดารากองแกงดารากองแกงมาจ้าแล้วแกเป็นดาราอะไร
เขาใหม่ๆอะ ที่เราเจอเขาใหม่ๆสมัยที่เราดังอะตอนนั้นอะสมัยที่เราดังมากอะไรเงี้ย
แกดังมากเลยใช่ไหม
เราก็เจอเขาเขาก็เป็นแบบ ดาราก๊องแก๊งคนนึงแล้วก็
ดารากองแกง
ตอนนี้เขาดังแล้วไงตั้งแต่เขาปล่อยเพลงบูย่ามาเนี่ย เขาไม่มาทำอะไรเล่นๆอีกต่อไปแล้ว
ฉันไม่ได้ทำอะไรเล่นๆฉันทำได้แค่ให้ฉันร้องเพลงโกโก้คืบอะ
ตอนเนี้ย